พี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันอีกพี่น้อง ช่วงนี้ยุ่งๆค่ะพี่น้องแล้วก็ อากาศก็หนาวเนาะก็เลยอยากกินอีหยังร้อนๆมื้อนี้ สาววานรพาพี่น้องมากินต้มก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องก่อนสิกินนำกันแซ่บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆนะคะแต่ฮักกันเป็นโดนมื้อนี้มากินต้มก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องลูกชิ้น ปลาลูกชิ้นหมูค่ะแล้วก็ใส่ไก่ค่ะ อันนี้ก๋วยจั๊บนี่สาววานรบ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้องซื้ออันซื้อมาจากไทยค่ะที่สำเร็จรูปเฮาก็มาปรุงเครื่องปรุงเฮาจะใส่หยังก็ใส่ไปเลย ทวนทวนทวนเลยค่ะพี่น้อง เลือด อืม อันนี้ก๋วยจั๊บอุบลเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็มาต้มแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามที่เราอยากใส่ อืม เส้นพนมค่ะ อืม ผักบ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ มาค่ะ ลูกชิ้นเน้นๆ อืม เส้น เหนียวนุ่มเด้อค่ะเส้นอุบล อืม อืมแซ่บพี่น้อง เอ้ย หนาวแน่กับน้ำมูกไหล เราจะได้กิน ไปซื้อของเขาบ้านก็แฟนค่ะ การหนาวพี่น้องลบ หกองศามื้อนี่ตอนแรก มื้อเช้านี่เบิดมื้อค่ะลบสาม พริกนี่สาววานรก็คั่วใส่น้ำมันไว้เป็นกระปุกเลยค่ะพี่น้อง อืมเส้น <coughs> เหนียวนุ่มค่ะ อืมกินฮ้อนพี่น้องข้าวหนาว เครื่องแน่นก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆค่ะอืมอืมเลิกง่ายมากพี่น้องเมื่อยหนาวกินยังฮ้อนด้วยเครื่องแน่นขนาดเลยค่ะใส่ไก่สีกแน่ใส่ลูกชิ้นปลาแน่ใส่ลูกชิ้นหมูแน่ เส้นใช้ได้ค่ะเส้นเหนียว <coughs> เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนค่ะพี่น้อง เผ็ด หอมเลย อืม โอ้ยโทษด้วยเนาะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาเบิ่งคลิปสาวนอนจนจบเนาะ มากินต้มก๋วยจั๊บนั่นกันแซ่บๆพี่น้อง มาเบิ่งว่าเธอหนาสาวนอนสิพาพี่น้องกินหยังเนาะแก้หนาว เผ็ดพี่น้องทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนมันก็เลย เห็นเฮาเผ็ดแห้งยังไงก็ขอบคุณมากๆพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะถ้าสาวนอนกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใดสาวนอนก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย